ก็จะมีเงาะ มีลองกองจ้า มีเงาะ มีลองกอง ของแซ่บตามฤดูกาลเด้อค่ะเด้อ เงาะ เงาะสวยๆจ้า ลองกองงามๆ ผู้ใดมากินมาทางนี้นะจ้ะเด้อ ผู้ใดมากินเงาะกินลองกอง เป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ คนเฮาก็ต้องเพิ่มพลังกันด้วยผลไม้ ยามนี้ก็ยามเงาะเนาะ เงาะออกเนาะ ได้มาจากตลาดจ้า อันนี้ก็ลองกอง ลองกองนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะกับเงาะในช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ในช่วงนี้ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลก็จะมีเงาะ มีลองกอง มีแก้วมังกร มีอะโวคาโดเนาะ ตามฤดูกาล มื้อนี้สาวอรบ้านนาก็เลยได้เงาะกับลองกองมาก่อนเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกัน เงาะมีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ บ้านฟ้าธนาพร เรื่องเล่า สวัสดีค่ะ คุณพี่ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาหาเนาะค่ะเนาะ เข้ามาหาสาวอรบ้านนา <laughs> เพิ่งเปิดขึ้นค่ะคุณพี่ <laughs> หัวเราะมาเลย คุณพี่เฮาเนาะ คุณพี่เฮา เมื่อวานนี้สาวอรบ้านนาบ่ได้ไปหาเด้อคุณพี่ แต่เฮากะไปอุ่นอัว <laughs> ไปอุ่นอัวอยู่ในบ้านอยู่อิหยังประมาณนี้เนาะ ถึงเฮาจะบ่ไปหน้าบ้าน เฮาก็ไปหลังบ้านอยู่เนาะค่ะเนาะ หวังว่าคือสิบ่เป็นหยังเนาะ คุณพี่ธนาพร เรื่องเล่านะคะ เงาะ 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 ว่าซั่น เงาะอย่างสวยเลยค่ะเด้อ มากินด้วยกันนะคะ เงาะ เงาะกะช่วงนี้ก็อยากแพงแน่เนาะ โลละ 45 แต่ลองกองที่ถูก <laughs> ลองกอง 25 พี่สาวเล็กใต้ สวัสดีค่ะ ว่าซั่น เดี๋ยวเด้อพี่ธนาพรเนาะ เพื่ออยากไปเติมเต็มให้ เติมหลังคาให้เพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเอาปากแกให้เนาะ <laughs> ไปเติมให้เพื่อนๆให้แน่สนองเนาะ สวัสดีพี่เล็กสาวใต้ว่าซั่นพี่เล็กลงแล้วบ่คะลงแล้วบ่ พี่เล็กพี่สาวใหญ่ของเราเนาะมื้อนี้สาวอ่อนบ้านนามานำเสนอผลไม้ซะดอก ผลไม้ตามฤดูกาลวันนี้มีเงาะเพิ่มมาอีกค่ะ วันนั้นมีแต่ลองกอง เขาว่านำเสนอ <laughs> ของแซ่บ ค่ะ พี่ธนาพรเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ดูแลกันไปเนาะคุณพี่เนาะเข้าใจตัวว่าเราต้องการหยัง <laughs> ขอบคุณหลายๆที่ เข้ามาเติมเต็มให้ช่องสาวอ่อนบ้านนาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันคือมาให้กำลังใจกันอยู่ตลอดจั่งซี้นะ ขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอบคุณจากใจนะคะ พี่เล็กสาวใต้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาเติมเต็มให้เนาะ ขอบคุณขอบคุณ มากินเงาะนำกันเด้อพี่น้องมากินเงาะนำกัน <laughs> มากินเงาะนำกัน คุณเลิกเพิ่งเปิดช่อง คุณเล็กเพิ่งเปิดช่อง บ่ว่าซั่นแม่นแม่นคุณเล็กเพิ่นเพิ่งเปิดช่อง เพิ่นอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันกับ สาวอ่อนบ้านนานี่ล่ะค่ะ พี่ธนาพร เพิ่นอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็คือว่าอยู่มาหมู่บ้านเดียวกันเนาะหมู่บ้านเดียวกันเราก็จะมีหลายคนอยู่นะพี่ธนพร มีหลายคนอยู่ที่อยู่หมู่เดียวกันเนาะ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เออ <laughs> มาจากบ้านฟ้า <laughs>